แล้ว
อ้าว
มันมีอีกนโยบายหนึ่งคุณโทนี่ 1 ครอบครัว
ครับ
1 Soft Power เนี่ยเป็นยังไงครับ
อันนี้แหละโอ้โหผมฟังเขาเล่านะสนุกมากเลยอิงทีมงานเขานะ
เออ
เขาเอาจริงเอาจังมากกับเรื่องนี้ คือคนอาจจะสับสนว่า1 Soft Power จริงๆแล้วคือ1ศักยภาพนั่นเอง คือครอบครัวหนึ่งเนี่ย อันนี้เขาบอกว่า พ่อครอบครัวหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยมันมี ปรับตัวง่ายมี skill มีอะไรดีเนี่ย ถ้าเราเอามาครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะ เราจะ แล้วเรามาสร้างให้เขาเก่ง จริงๆเนี่ยเขาจะมีรายได้สูง เขาบอกว่า ลองดูนี่นะมีคนเปรียบเทียบค่าแรงขั้นต่ำ ออสเตรเลียนะ ชั่วโมงละ493บาท อังกฤษชั่วโมง424บาท สวีเดน418บาท เยอรมัน374บาท ญี่ปุ่น302บาท อเมริกา240บาท ต่อชั่วโมงนะฮะ เกาหลีใต้ ซึ่ง เจอวิกฤตพร้อมเราต้มยำกุ้งกับต้มกับกิมจินี่แหละ1997นี่แหละ เกาหลีใต้ค่าแรงงานขั้นต่ำ256บาท ต่อชั่วโมงนะ ไต้หวัน ที่เมื่อก่อนนี้1 NT กับ1บาทเท่ากัน224บาท ของพี่ไทย41บาท
อืม
41บาทลองคิดดูดิเอาไม่ต้องไปเทียบไกลเทียบเกาหลีกับไต้หวันเนี่ย5เท่า สรุปแล้วว่าไอ้พวกนี้กินข้าวกินขนมปังเรากินแกบหรือไง
อืม
คือวันนี้ เราไม่สามารถสร้างรายได้เพื่อให้คนไทยเนี่ย พอกินพอใช้ เพราะฉะนั้นการไม่พอกินพอใช้คือการอะไรเพิ่มหนี้
อืม
ครับ
การไม่พอกินพอใช้เนี่ย คือหมายความว่า เราต้องเร่งพัฒนาประเทศเพราะค่าใช้จ่ายมันวิ่งแซงรายได้ไปเยอะแยะมาหมด อย่างเขาบอกขึ้นทุกอย่างยกเว้นค่าแรงอ่ะ อันนี้วันนี้ผมเห็นรายการเปรียบเทียบค่าแรงเนี่ย ผม ไม่เศร้าเลย ว่ามัน40กว่าบาทวันนี้นะค่าแรงไทยเนี่ย ถ้าจะให้คนไทย อยู่ได้ แบบ ไม่ต้องไป อดมื้อกินมื้อเรื่องอะไรพวกนี้ ต้องอยู่ที่ วันละประมาณ800บาท ต้องวันละ800 บาท800 บาทเนี่ย ถามว่าทำได้ไหม ได้ แต่รัฐบาลต้องสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้มากกว่านี้ รัฐบาลไม่ได้ควักเองหรอกค่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ย เป็นเรื่องของเอกชนแต่ว่าเอกชนรายได้ไม่พอ ถ้าเอกชนเนี่ยถ้าสมมติว่าเดี๋ยวจะกลับมาที่ว่าจะสร้างทำให้คนไทยมีคนไทยไม่ต้องไปเป็นผู้ใช้แรงงานซะหมดทีเดียว คนไทยจะต้องมี รายได้เพิ่มขึ้น นะครับนั่นก็คือ สิ่งที่ทีมของอิงเขาพูดเนี่ย ก็คือว่า ไปหาคนในแต่ละครอบครัวให้มีหนึ่งศักยภาพที่มีศักยภาพหนึ่งคนศักยภาพทางด้านไหนบ้าง กีฬาดนตรีศิลปะออกแบบ เป็นทำกับข้าว นะฮะแล้วก็หรือไม่สนใจทางด้าน เกมทางด้านคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ เนี่ยพวกนี้ ถ้าเจอถ้า ไปปลุกก็แล้วทำไงลูก บอกว่าพ่อก็ให้ครอบครัวเขาตกลงกันเองเลย เขาคุยกันเลย จะส่งใครเข้าประกวด
อืม
ประกวดสาขาอะไร
อืม
พ่อแม่ลูกได้หมด
อืม
ไม่ต้องมาสนใจอายุ
อืม
สมมุติบอกว่า พ่อนี่นะ มันเป็นช่างไม้ มันเก่งมากดีไม้มันทำไม้ได้เก่งได้เนียนมากอะไรเงี้ยไอ้เรื่องที่อะไร ไอเกียดีไซน์ออกมาเป็นอย่างงี้บอก ช่างไม้อย่างงี้คนนี้เก่งสมมุตินะ
อืม
ก็ใส่ชื่อไปเลยว่านายก อายุ60ชำนาญเรื่องช่างไม้ แล้วนี้บอกว่าแล้วก็ถามว่าแล้วลูกจะคัดยังไงอ่ะ ก็ให้เขาให้เรตติ้งตัวเองเลย สมมุติว่าเป็นช่างไม้ เป็นเก่งเรื่องงานฝีมือเนี่ย สมมติว่าเต็ม10เขาจะให้เรตติ้งเขาว่าเท่าไหร่ สมมติเขาให้เรตติ้งตัวเอง7เฮ้ย นี่เขาท่าเว้ย ต้องคัดแยกกลุ่มแยกกลุ่ม แล้วถามว่าโอ้โหลูกมัน21ล้านคนมันแยกยังไงไหว พ่อ โลกนี้มันโลก virtual ออนไลน์ที่พ่อ แล้วออนไลน์ยังไงไหวลูก อ้าวพ่อจำไม่ได้เหรอว่าพ่อตอนสมัยก็พ่อเนี่ยให้มีอินเทอร์เน็ตทุกตำบล ถ้าตรงไหนมันไม่มีมันไม่เรียบร้อยหรือไม่พอเราก็เพิ่มให้เขา เขาใช้อินเทอร์เน็ตตำบลได้ถ้าบ้านไหนไม่มีคอมพิวเตอร์ตัวเองหรือไม่มีสมาร์ทโฟนตัวเอง แล้ว register ลงทะเบียนมาเลย20ล้านคนคือหนึ่งครอบครัวให้คนหนึ่ง20ล้านคนทั้งครอบครัวไอ้ทั้งประเทศลงทะเบียนมา แล้วก็จะคัด ทีละ step คัดทีละ step แล้วทำไม คัดทีละ step ไปเรื่อยแล้วจาก step ก็ คัดจาก ออนไลน์ แล้วก็แยกกลุ่ม แยกกลุ่มแล้วก็มีการ train ออนไลน์ไปก่อน แล้วค่อยคัด ขึ้นมาเป็น train เข้าไปศูนย์ เข้าศูนย์ที่ตั้งเหมือนเขาเหมือนเกาหลีตั้งอะ อะไร Creative Center อะไรเหมือนที่เราทำ CDC TCDC สมัยก่อน เขาก็บอกว่า อันเนี้ยทำได้เลยไม่ยาก แล้วก็ เริ่มคัดทีนี้ก็บอกว่าแต่ลูกใจร้อนนะพ่ออยากให้พรรควันนี้อยากให้พรรค ไอ้เขียนไอ้นี่เลย ให้สมัครผ่านเว็บไซต์พรรคไปก่อน พอรัฐบาลมาพอเป็นรัฐบาลก็ยกอันนี้ไปทำต่อเลยมันจะได้เร็วขึ้นประชาชนก็จะได้มีรายได้เร็วขึ้น เพราะอะไร สมมติช่างไม้ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ไปทำงานโรงงาน ได้ชั่วโมงละ40กว่าบาท41 บาท วันละ300กว่าบาท แต่ว่าฝีมือเขาเนี่ย เขาควรจะทำงานได้ วันละอย่างน้อย 1,000 ถึง 1,200 แต่ยิ่ง train ดีๆมีโอกาสมีช่องทางดีๆอาจจะได้ 2,000 3,000 ได้
อืม
มันคนละเรื่อง กับ300กว่าบาทวันนี้ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยพ่อ ในทุกสาขาเนี่ยเอาละเราไม่ต้องสาคัดแล้วเนี่ยสมมติว่าเราเอา train มาทั้งหมด20 ล้านคนเนี่ยมันพอไปได้เนี่ย สัก10 ล้าน แล้วก็10 ล้านเหล่านั้นมันก็เพิ่มศักยภาพตัวมันเองนะพ่อ มันก็สามารถทำงาน อย่างสมมติว่ายกตัวอย่างเนี่ยแทนที่ทำกับข้าวให้ลูกให้ผัวกินปรากฏว่าไปเป็นเชฟอยู่ โรงแรม ในเมือง รายได้ก็ดีกว่าก็สามารถมาเลี้ยงครอบครัวเขาได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะผมยังทึ่งเขา
อืม อืม
เขาเข้าใจคิดตรงนี้ แล้วมันหลายหลายสาขา
อืม
นะครับก็ สาเหตุที่ทำไมต้องใช้คำว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power เขาบอกมันพูดมันง่ายดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งครอบครัวกับหนึ่งศักยภาพนั่นเอง